สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องชาวว่าวที่เคารพรักมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family พบกันเช้าวันอังคารที่ 14 มกราคม 2568 ครับ มื้อนี้กับอุณหภูมิชุมพลบุรีอยู่ที่ 12 องศาครับ หนาวคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ หนาว กะสิภารกิจมายามว่าวยามเช้านะครับ ยามว่าวเฮา ว่ามันซอดแจ้งบ่ ผลปรากฏว่ามื้อคืนเฮาปล่อยว่าวจุฬานะครับ โตเก่งเลย สีรุ้งไพสีสุขนะครับ ติดไฟท้ายจักรยานพิเศษครับ สามหลอด แล้วก็ไฟรอบว่าว ARGB ครับ ผลปรากฏว่าซอดแจ้งคือเก่าครับ ไปเบิ่งข้างเทิงเลยครับ ซอดแจ้งไฟบ่ทันดับเลยครับ นี่ครับ นี่ครับว่าวครับ ไฟรอบว่าวยังแจ้งอยู่นะครับ แล้วก็ไฟท้ายจักรยานแจ้งอยู่หลอดหนึ่งหลอดกลางครับ แต่ว่าหลอดบนกับหลอดล่างดับแล้วครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ ว่าวตัวนี้มื้อคืนลมเบาแฮงครับ ลมประมาณ 9 กิโลเมตร 10 กิโลเมตร ผมแล่นครับ พอแต่ว่าวค้างได้ บัดนี้ลมมาประมาณช่วง 3 ทุ่ม เห็นว่าวตั้งตรงแท้แล 3 ทุ่ม แสดงว่าลมแฮงครับ ซอดแจ้งคือเก่าแล้วครับ พี่น้องเอ้ย ลมเบาปานใดเฮาก็แล่นครับ ให้แต่ว่าเป็นลมหนาว แล่นหมดครับ ประมาณ 9 กิโล 10 กิโล เฮาแล่นเลยครับ ซอดแจ้ง ซอดแจ้งคือเก่าครับ หนาวนะครับ มื้อแลงก็สิพยากรณ์อากาศว่าสิ 14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ลมนะครับ ก็แล่นได้ครับ มื้อแลงครับ พี่น้องชาวว่าวก็แล่นว่าวได้เด้อครับ มื้อแลง ส่วนวันที่ 15 ลมสิแฮงครับ ชุมพลบุรีกลางเว็น 26 นะครับ กลางคืน 27 ครับ 27 ต้องเป็นว่าวมีหาง คงสิเอาว่าวควายตัวนั้นขึ้นบ่ได้ คาดว่านะครับ แต่วันที่ 16 วันครูครับ ลมสิพอดีครับ กลางเว็น 26 กลางคืน 21 21 นี่พอดีเป๊ะเลยครับ 21 นี่พอดีกับว่าวมีหางก็ได้ ว่าวบ่มีหางก็ได้เด้อครับ ผมคาดว่าอาจจะเป็นว่าวควายสิได้ขึ้นวันที่ 16 เด้อครับ บ่วันที่ 15 กับ 16 พี่น้องรอลุ้นกัน ว่าวควายติดไฟเต็มระบบ มันสิสามารถขึ้นได้บ่ มันสิหมุนบ่ ถ้าขึ้นวันที่ 15 นี่ย้านมันหมุนอยู่ครับ แต่สิว่าอาจสิเอาลองขึ้น ถ้ามันหมุนก็สิเอาว่าวแม่ลูกขึ้นเนาะ ว่าวแม่ลูกก็คงสิได้ไฟมาแหละครับมื้อนั้น ไฟผุกับไฟรอบว่าวสิติดไฟผุใหม่ ไฟรอบว่าวใหม่ เพราะว่าไฟรอบว่าวเก่ามันบ่งาม แล้วมันก็เสียนำ เป็นบางหลอดนะครับเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากู้ว่าวคือเก่าครับ ไปกู้ว่าวครับ เดี๋ยวสิสวยงานสวยการครับ ไฟแจ้งดีเลยครับนั่นซอดแจ้งนะครับมื้อคืนแล่นประมาณ2 ทุ่มครับเพราะว่าลมมันเบาก็เลยหาถ่าลมอยู่ครับลมมาประมาณ 2-3 ทุ่มแหละ3 ทุ่มจึงลมมาครับ โอเคครับ ไปสาวว่าวลงเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ก็6 โมงครึ่งครับ6 โมงครึ่งบ่ทันแจ้งแฮงปานใดแดดบ่ทันมาครับแดดพระอาทิตย์บ่ทันออกอยู่ครับ6 โมงครึ่งนะครับ6 โมง 35อะไรแหละครับตอนนี้โอเคครับไปสาวลงกันเลยครับเฮาสิจับได้บ่ลุ้นกันครับเฮาสิจับตวงว่าวได้บ่ลุ้นกันครับพี่น้องครับลุ้นกันลุ้นกัน พี่น้องครับหมอกลงแล้วครับเพราะว่ามันสิบ่ค่อยลมบ่ค่อยแห้งครับหมอกลงครับ เห็นบ่ครับหมอกอากลากเลยครับขาวอากลากเลยเช้านี้หมอกลงครับว่าวก็ยังอยู่ข้างเทิงคือเก่าครับพุ่นนี่ครับว่าวนี่ครับว่าวนี่แต่ว่าหมอกลงแห้งครับตอนนี้ผมลงมานี่หมอกลงครับยืนอยู่ในนี่แนมบ่เห็นเลยครับแต่ว่ามื้อแลงก็สิมีลมคือเก่าครับ14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล่นได้ครับโอเคครับไปสาวลงครับไปสาวลงกันเลยครับหนาวครับหมอกก็ลงแห้งครับข้างหลังผมมีแต่หมอกเลยครับ
สานมีชีวิตอิสระพี่ข้าวหอมและน้องผักกาดฝันให้ไกลไปกับว่าเมื่อหน้าหนาวมาเยือนลมพัดผ่านใจเบิกบานจับมือกันไปสร้างสวรรค์ว่าวสนูสนุกสนานข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุดร่วมกันทำว่าวฟ้าปล่อยให้ลอย
มื้อนี้จับบ่ได้ครับว่าวมันเลื่อยหัวว่าวมันเลื่อยหัวมันเลยเซินลงเร็วครับวิธีการแก้เฮาต้องบ่ให้มันเลื่อยหัวแห้งครับดึงมาแล้วก็ให้มันตกลงแล้วก็ค่อยดึงเลยครับมื้อหลังมื้ออื่นผมสิมีวิธีการแก้ครับฮู้แล้วครับบัดนี้โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งเพื่อรับแก้ด้วยนะครับหนาวครับทั้งหนาวทั้งเมื่อยครับบัดนี้หมอกลงหลายเลยครับมื้อนี้แนมบ่เห็นเลยครับพุ่นข้างหลังครับโอเคครับกดไลค์กดแชร์ครับ